บ้างไหนก่อถามหยังก่อขอยว่าหัน
อ่าหนูนาเห็นย่าหนิงไหม
ย่าหนิงอยู่ทางพี่เฟื่องหนุนทางบ้านพี่เฟื่อง
บอกพี่เพื่องเห็นย่าหนิงไหม
นี่พี่เฟื่องมาพอดี
ย่านิงเหรออยู่ปูน
ค่ะ อยู่ใส
อยู่ปู
ก็นัดกันว่าจะขึ้นเขาเลยออกมาหาย่าหนิง
น เรายังไม่เจอใช่ไหม
ย่างย่างค่ะ
ถึงว่าไม่รู้ใครอ่ะ
ไปเราไปตามหาย่าหนิงไปฮะว่ายังไงนะ ไม่รู้ว่าใครแต่งตัวยังไงนะ
เออใช่ นู่น
ฮะ ว่าตามหาย่าหนิง เจอมาดามไปรถใคร ไปน้ำแน่อ่ะเดี๋ยวย่าหนิง ใช่เจ้าแล้วเนี่ยน่ะ โอ้โหย่าหนิงมาเอาไม้มาจะไปเดินแบบคู่กับ
แกลืมเปิดกล้องตัวเอง
จะไปเดินแบบเป็นผู้ชายไปเร็วๆไป
ย่านิงไปเดินแบบแล้ว
ไปเร็วๆโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะย่าหนิง
โอ้โห นี่นะคะ
โอ้โหย่าหนิงก็สไตล์ผู้ชายนะมีรองเท้าผ้าใบด้วยนะคะ นายแบบกับนางแบบของเราไม่น่าเชื่อว่าย่าหนิงจะแต่งตัวชุดนี้นะคะ ก่อนตอนที่เจอกันยังไม่เห็นอย่างนี้เลย
นี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นะครับอยู่ยาหนิงยาหนิงด้วยนะครับยาหนิงนะครับ
อ้าว
แล้วก็
โห อันนี้เป็นเป็นชุดการเดินที่แบบปกปิดนิดนึง
แม่จำลองนะครับ
อ่า
นี่นะ
อ
นะคะจากอันนี้จา
ครับ
ืม
กย่านหนิงนะฮะทุกคน
นี่นะครับ
นี่ค่ะโพส
โอ้โห
เอออันนี้อันนี้ขายแว่นตากับขายหมวกอะ
จำย่าหนิงไม่ได้ต้องตามหา
เฮ้นี่ครับดูยายจำลองนะครับเท่มาก
สวัสดีค่ะ เห็นย่าหนิงไหมคะ
ประกาศประกาศ
ไม่เห็นค่ะ
ตามหาย่าหนิงอยู่ค่ะนัดกัน
อ๋อไม่
แม่ดาบอกว่าเห็น
ไว้
เออ
ย่าหนิงหรือเปล่า ไม่ไม่เห็นนะย่าหนิงไม่มี ตอนนี้อยู่ในภาพไอ้ไอ้โม่ง
ใช่ค่ะ ไป
โอ
ไม่ใช่ย่าหนิงนะ
โม่งนะ
้ไม่ใช่ย่าหนิงก็เห็นย่าหนิงสวยๆเนาะอันนี้
เออ ไอ้โม่งแล้วนั่น
ไอ้โม่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะนี่
อ่าไม่รู้ไอ้โม่งมาจากไหน
อันนี้ก็
พวกคอยตามหาเจ้าแวะยาหนิง
ถุงมือก็มีอยู่ที่รถ
ตึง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 
อ๋อ
เอาถุงมือไว้
ตึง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 
ที่รถ
นะ
ตึง
แบบ
ครับดูยาย
ตึง
นี้เข้ามาที่กกอก
จำลองนะครับ ดูยายจำลอง
มิสแกรนด์กกอก
ยังไม่ได้เอามาใส่ครบถุงมือแค่
จำลองสหายลุงพล
โอ้ย
อ่าตามด้วยมิสแกรนด์
แฟชั่นใหม่
เอ้า
กกตูมมาตามไปสิครับผม
ยาหนิงมันตัดแล้ว
ตามไปตามไปติดติด
ไป
อ่ามิสแกรนด์กกตูมย่าหนิง
ๆลืมเปิดกล้อง
มาในลุคผู้ชาย
ลืมตั้งกล้อง
โอ้ย
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เดินแบบเสร็จก็ ต้องซื้อครีมกันแดดมาเอ้ยครีมทาฝ้ามาทาต่อเลยนะ
ย่านิ้งปลอมตัว
สงสัยจะให้ลุงต้องลุงกับป้าเปิดเออเปิดครีมตัวใหม่แล้วเป็นครีมกันแดด
ย่าหนิงปลอมตัวแล้วจำไม่ได้เลยนะคะนี่
อ่า อ่า นะคะ
ย่าหนิงมาในคอนเซปต์เจ้าหนี้จำไม่ได้นะผม
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจ
เอาไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ
อู้
ให้นะครับผม
ไปแล้วนะคะเข้าแล้ว
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
จะพูดอะไรกับชุด
อัน
สวัสดีนะ
นี้หน่อยได้ยาหนิงแล้วแล้ว
อันอันนี้มากับมากับเอ่อคอนคอนคอนเซปต์อะไรคะเนี่ย
อันนี้เหรอ
เจ้าหนี้จำไม่ได้
ค่ะ
กลัวเจ้านี่จำได้
โอ้
ขอเจ้านี้จำได้อ๋อ
ใช่
อ่า
มาแบบไอ้ใครจำไม่ได้เดี๋ยวจำได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
เยี่ยมเลย
ค่ะ
พวกค่อยยังตามหาเลย
ไม่ได้ยังตามหาย่าหนิงอยู่เลยก็นัดกันไว้แล้ว
ยายหนิงเมื่อกี้หมาเห่าหมดเลยนะ
อืม
รู้ตัวป่ะ
มีคนตามหาย่าหนิงหลายคนเลย
เห่าเลยนะ เหรอ
ย่าหนิง
เดี๋ยว
เออ
ฮะ
ยะ
ใส่ชุดแบบนี้อย่ามา
ยะย่าหนิงย่าหนิงหนาวอยู่เหรอคะ
ไม่หนาว
ตอนนี้หนูร้อนแล้ว
ไม่
ขอบคุณนะครับนี่ครับเป็น
ย่าหนิง
ฮะ
อย่ามาตอนกลางคืนนะใส่ชุดแบบนี้นะ
กำลังใจให้คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เอออะไรเขาจะโยยิงบอกค่อยยิงเขาก่อนเลยแหละ
ไม่ไม่กลัวเขาจะ
อะไร เขาก็จะดิ้นเขาจะว่าผีบอก
จำไม่ได้ไง
นัดกันไปไหนนะสองคนนี้
ขึ้นเขา
เอาสงสัย
จะไปขึ้นเขา
อืม
สงสัยนะเนี่ย
สงสัยใคร
สงสัยย่าหนิงไง
สวัสดีครับ
จำได้ไหมคะ FC ว่าผู้นี้เป็นผู้ใด
จำได้ไหมคะนี่ ชุด
จำได้ไหมคะนี่
ชุดจะไปไหนคะนี่
ชุดจะขึ้นเขา
โอ้โห
โอ้ชุดจะขึ้นเขานะ
ชุดจะขึ้นเขานะคะ
ชุดจะขึ้นเขา
ย่าหนิงเตรียมพร้อมแล้วนะคะแต่เวลายังไม่
นะคะ
แม่ดาจะไปจะไปทำอะไรที่เขา
ไปทำอะไรที่เขาผักหวานมันขึ้นมันเกิดหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องดู
ผักหวานไม่เกิดก็ไปสำรวจเขา
ไปสำรวจ
ไปสำรวจว่าต้นไหนที่มันจะเกิดก่อนเพื่อน แล้วก็ไปจองไว้เออต้นนี้เนาะโอ้ยทีนี้ก็พอมันเกิดปั๊บกูก็เจ้าขึ้นไปแล้วแล้วไม่ให้เขาทันเรา
ไปนับ
เออต้องไปไปสับไปสำรวจดูก่อนว่าต้นไหนต้นไหน
ไปนับก่อนบ่ ไปนับไปนับต้นไอ้ผักหวานไว้ก่อน
ใช่ไปสำรวจ
มันโลละเท่าไหร่น้ำผักหวานภูเนี่ย
ออกใหม่ ออกใหม่กิโลละสี่ร้อย
โอ้โห
บางทีห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยค่ะ
โอ้โห
ห้าร้อย
มันจะอร่อยนะ
หอม
หอมหวานเนาะไม่เหมือนผักหวานที่เขาปลูกทุกวันนี้เนาะ
อร่อย ใช่ ใช่
มันจะหอมหวาน
ใช่
อ่าผักหวานนะคะ
นี่ชุดสำรวจผักหวานนะคะ
โอ้ชุดสำรวจผักหวานนะ
ชุดสำรวจผักหวาน
FC
ค่ะ
เราจะเดิน
บานนี่
ชุดสำรวจผักหวานของน้องย่าหนิง
นี่บ่มีบ่มีบ่ได้ไปสำรวจน้ำเขาดอกเด้อบานนี้เนาะ
พี่ฮันนี่ไปไหม
อ่าไม่ไปไม่มีชุด
อ่าใส่ชุดใส่ชุดสวยๆแบบนี้ไปได้ค่ะ
ไม่มีชุด
รับรองว่าขึ้นไปนี้เสียงนก
ไม่ได้
ไม่กลัวความสวย
เสียงนกเสียงอะไรน่ะ
ผักหวานมันจะไม่ออกดอก
กลัวความสวยอ้าว
โอ้ย
มา งั้น มาฟ้องค่อย
ฮะ
ช่องย่าหนิง
โอเคนะคะ
นี่
ผักหวานมันจะ
ค่ะ
นี่นะคะโอ้
ตื่น
พี่ฮันนี่
ผักหวาน
ขอบคุณนะคะ นี่คือย่าหนิงนะคะ เวอร์ชันนี้ย่าหนิงใส่ชุดสำรวจผักหวานค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม สุดยอดเลยนะคะ
โอ้โห พี่ละวันจำข่อยบ่ได้เห็นไหมล่ะ อ้าว ฮะ
ก็มีแต่คนตามหาย่าหนิงเมื่อกี้นี่
วะรู้ไหม แม่ดาซิเลอร์แม่ดาหนูนาโอ้มา